สวัสดีครับ วันนี้ Tira Mobile นะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนจอ Samsung Galaxy A หนึ่ง สี่ สี่ จี ก็จะเป็นจอเทียมราคาถูกครับที่มีวางขายตามท้องตลาด หน้าจอแท้ครับค่อนข้างที่จะหายากต้องไปศูนย์อย่างเดียว กรณีเครื่องจอแตกครับมีแสงลอดติดสั่นนาฬิกาปลุกทำงานโทรเข้าได้กระแสชาร์จปกติ ก็จะตัดไปหลังเปลี่ยนจอเลยนะครับตรงนี้ การเปลี่ยนจอเทียมครับปรับธีมมืดธีมสว่างได้ปกติ ปรับแสงหน้าจอตัดแสงสีฟ้าหรือว่าจอเหลืองได้ตามปกติ ข้อสังเกตระหว่างจอแท้กับจอเทียมนะครับก็คือ สีสันของจอเทียมจะ drop ลง สีขาวจะออกโทนขาวแล้วก็จืดขึ้น การพิมพ์ต่างๆครับได้ตามปกติ ตรงนี้ครับขึ้นอยู่กับการ คิว ซี ของเราว่าเราซื้ออะไรมาลองจอดีหรือเปล่า การมองภาพสีสันคมชัดเหมือนเดิมครับ แต่ว่าแสงสว่างของหน้าจอจะ drop ลง การ touch screen ครับอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็กดได้เลื่อนได้ตามปกติครับตรงนี้ขออย่างเดียวครับลองจอดีๆ จอไม่รวน กดกอไก่ไม่ไปขอไข่ ก็ถือว่าโอเคครับสำหรับจอเทียมราคาถูก มาครับมาเริ่มขั้นตอนการเปลี่ยนจอโดยละเอียด อย่างแรกเลยครับก็คือให้เราถอดซิมการ์ดออก เกตช่องใส่ซิมไหมครับ ให้เราใช้พลาสติกแข็งนะครับ ถ้าท่านใดครับมีเล็บที่แข็งแรงสามารถงัดได้เลยนะตรงนี้สำหรับ เอ หนึ่ง สี่ สี่ จี ฝาหลังจะไม่ได้ติดกาวนะครับ ก็จะเป็นครอบเข้ากับ body นี่ครับค่อยๆเลาะเลาะเลาะไปตามข้างนะครับ ตรงนี้จุดที่ต้องระวังครับก็คือ ตรงที่มีปุ่ม power เปิดปิดจะมีปุ่มสแกนลายนิ้วมือ การลูดต่างๆครับต้องระวังสายแพรสแกนนิ้วจะขาด เพราะว่ารุ่นนี้ครับแพรสแกนลายนิ้วมือจะเป็นปุ่ม power กรณีขาดครับต้องสั่งมาเปลี่ยน ถ้าอย่างนั้นครับจะเปิดเครื่องไม่ได้ นี่ครับพอเราแกะออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะ ตรงนี้ ขั้นตอนต่อมาให้เราขันสกรูพลาสติกสีดำนะครับที่ครอบระหว่างบอร์ดออก จุดสำคัญอีกจุดหนึ่งสังเกตเลนส์กล้องสามเลนไหมครับ ใต้เลนส์กล้องนะครับจะมีกรูที่ซ่อนอยู่นะครับ เราจะไม่สามารถดึงสิงสีดำที่ครอบอยู่ได้นะครับ ให้เราดึงเลนส์กล้องออกแล้วก็ขันสกรูออกนะครับ ถึงจะดึงสิงสีดำออกมาได้ ขั้นตอนต่อมาครับ แกะสายแพรสแกนลายนิ้วมือออกได้เลยครับ ตรงนี้นี่ครับเอาออกไปเลย ขั้นตอนต่อมาครับ เราจะมาถอดหน้าจอเดิมนะครับ ที่แตกละเอียดแบบนี้นะครับ โดยใช้ฮอตแอร์หรือว่าไดร์เป่าผมเป่าร้อนๆเลยนะครับ ตรงนี้เป่าจนกาวอ่อนตัว เป่าไปเรื่อยๆครับ หรือว่าถ้าไม่เป่าก็ดึงออกได้นะ แต่ค่อนข้างที่จะยากขึ้นอยู่กับแผลที่เราเจอ ขั้นตอนนะครับ การแกะนะครับ ให้เราแกะตรงที่แตกละเอียดที่สุด นี่ครับส่วนตัวจะเริ่มจากตรงนี้นะ ช่างแต่ละท่านครับมีเทคนิคการทำงานไม่เหมือนกัน ขั้นตอนต่อมานะครับให้เราใช้แผ่นพลาสติกครับค่อนข้างที่จะแข็งนิดนึงนะครับรูดมาเลยกรณีที่รูดไม่ได้นะครับให้เราเป่าร้อนๆอีกทีนึงนี่ครับก็ค่อยๆยกนะครับตรงนี้ สังเกตไหมครับตอนที่เราจะดึงสายแพรจอออกครับมันจะติดเส้นสัญญาณอยู่นะครับให้เราถอดสัญญาณออกครับนี่ครับเส้นเล็กๆเราก็จะสามารถดึงสายแพรจอออกได้ครับตรงนี้ ขั้นตอนต่อมาครับให้เราหันหน้าจอขึ้นนะครับทำความสะอาดเศษกระจกเช็ดคราบกาวเก่า ขั้นตอนต่อมาครับให้เรานำจออะไหล่นะครับตรวจเช็คดีๆก่อนที่จะประกอบสอดเข้าไปแทนจอเดิมนะครับถอดยังไงให้ใส่อย่างเดิมนี่ครับสอดเข้าไปเลย พอสอดเสร็จครับให้เราใส่สายแพรจอครับม้วนเข้าไปลงข้างล่างก็จะต่อกับชุดตูดชาร์จก็จะเป็นพวกไมค์ลำโพง พอร์ตชาร์จแบบ Type C นะครับม้วนเข้าไปเลยส่วนด้านบนบอร์ดครับก็จะมีอยู่สองซ็อกเก็ต ให้เราใส่ให้ตรงครับสำคัญที่สุดกดไม่ได้ครับพยายามอย่ากดแรงเดี๋ยวซ็อกเก็ตจะแตกนะครับใส่ให้ตรงแต่พอดีตอนต่อมาครับให้เราใส่ขั้วแบตเตอรี่กลับไปนะครับนี่ ตอนนี้ครับเรายังไม่ได้ใส่แพรสวิตช์ครับขั้นตอนการดูจอแบบง่ายๆนะครับให้เราเสียบคอมหรือว่าเสียบสายชาร์จครับถ้าจอแสดงผลถือว่าโอเคในระดับหนึ่ง ต่อมาครับใส่ซ็อกเก็ตสายแพรเปิดปิดเครื่องนะครับนี่ แล้วก็ลองเปิดปิดเครื่องดู นี่ครับกดไปเลยครับกดได้แน่นอนพอดีแบตเตอรี่หมดนะครับมีอยู่ สองเปอร์เซ็นต์ ก็กดแช่ไปเลยครับเดี๋ยวเครื่องก็เปิดเอง กรณีเครื่องเปิดติดครับขั้นตอนนี้สำคัญให้เราทำการลองเล่นลองเลื่อนหรือว่าลอง คิว ซี เครื่องครับลองเล่นดูสักพักหนึ่งกดดอกจันสี่เหลี่ยมศูนย์ดอกจันสี่เหลี่ยมนะครับ ทดลองทัชสกรีนทดลองกล้องหน้ากล้องหลังทดลองกระดิ่งหรือว่าลำโพงนะครับว่าทำงานได้ตามปกติหรือเปล่า สำคัญก็คือปรับแสงจอนะครับให้เป็นแสงสีขาวดูจุดด่างจุดดำของหน้าจอดูว่าทัชสกรีนรวนหรือเปล่าครับขั้นตอนนี้สำคัญกรณีที่เราติดกาวแล้วครับเราจะไม่สามารถเอาอะไหล่ไปเปลี่ยนได้หรือว่าถอดค่อนข้างยากครับ พอเรา คิว ซี เครื่องเสร็จครับให้เราใส่ครอบซิงค์สีดำกลับไปเหมือนเดิมนะครับถอดยังไงใส่อย่างนั้นนะครับขันสกรูให้ครบทุกตัว ต่อมาครับให้เราใช้เลนส์กล้องนะครับ กดเข้าไปเลยมันจะเป็นตัวล็อกนะครับสามเลนก็ใส่ไปเหมือนเดิม ขั้นตอนต่อมาครับให้เราประกอบฝาหลังนะครับ เข้าตามปกติกดเข้าไปเลยครับ กรณีเราประกอบฝาหลังทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เรา คิว ซี เครื่องอีกครั้งหนึ่งเพื่อความมั่นใจก่อนที่จะติดกาวนะครับ คิว ซี เหมือนเดิมครับ เอาลองเล่นลองเลื่อนลองถ่ายรูปดู กล้องหน้ากล้องหลังลองชาร์จ ลองไมโครโฟน แล้วก็สำคัญอีกอย่างหนึ่งครับก็คือลองเซ็นเซอร์หน้าจอนะครับนี่ลองเซ็นเซอร์หน้าจอว่าหน้าจอดับปกติหรือเปล่าครับนี่ครับเห็นไหมครับเซ็นเซอร์หน้าจอ ถ้าโอเคครับติดกาวได้เลย สำหรับจอ A หนึ่งสี่ สี่ จี ครับขอบจอค่อนข้างสูง การติดจอนะครับการติดกาวจอค่อนข้างง่าย เพราะว่าขอบจอค่อนข้างหนานะครับตรงนี้วางตรงโมดูลกล้องนะครับกับเซ็นเซอร์นี่ครับเว้าเซ็นเซอร์หน่อย ก็จะเป็นเซ็นเซอร์หน้าจอนะครับ ถ้าเราติดกาวทับไปเดี๋ยวเซ็นเซอร์ไม่ทำงานนะครับโทรเข้าโทรออกจอจะมืด หลังจากทากาวบางๆเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็ประกอบจอเข้าไปเลยนะครับทาแต่พอดีนะครับอย่าทาเยอะเดี๋ยวกาวจะไหลเข้ากล้องหน้า พอเราติดกาวเสร็จครับให้เราใช้ยางรัดหรือว่าจะเป็นเทปใสแปะก็ได้ครับส่วนตัวจะชอบยางรัดนะครับตรงนี้ ก็ทิ้งไว้ให้แห้งครับทำความสะอาด แล้วก็นำไปติดฟิล์มกระจกหรือว่าฟิล์มไฮโดรเจลต่างๆครับได้ตามใจชอบเลย จุดไหนเร็วไปครับให้ stop นะครับ stop แล้วก็ค่อยๆทำตามทีละขั้นตอน ครับหลังเปลี่ยนจอเราก็จะมา คิว ซี อีกทีหนึ่งครับลองเล่นลองเลื่อนดูเพราะว่าบางครั้งนะครับติดกาวเข้าไปจอรวนก็มี ก็จะใช้พวกแอลกอฮอล์ครับน้ำยาลอนสันต่างๆครับเช็ดคราบกาวออกให้หมดตามขอบจอให้สวยงามเหมือนเดิม นี่ครับเป็นหลังจากการเปลี่ยนจอนะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับรอลูกค้ามารับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Tira Mobile หน่อยนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ